เด้อครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ นี่ก็มีตำบักหุ่ง มีปิ้งไก่วิเชียรครับ
เอาถุงมัน
หลายอย่างมื้อนี้ ชีวิตคนขายตู้เป็นซี่แหละครับ หาเช้ากิน 10 โมงครับ ไก่ครับนี่ ไก่ย่างวิเชียร ตำบักหุ่ง ชีวิตคนขายตู้ มาขายตู้
ขายตู้เลย
กดไลค์กดแชร์นำนะครับ กดหัวใจหลายๆ ข้าวเหนียวพุ้นนะ
โอ้ย มันมาในบ้านนี่
ตุ้ยคำใหญ่
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่มัน โอ้ ปิ้งไก่เด้อ มันมาเด้อ
ชีวิตคนขายตู้แสนรันทด ขายตู้ก็บ่หมานครับ เลยกดหัวใจหลายๆ เด้อครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละครับ